เอาเลย
เอาเลย
เอา
เอา
น้องก็ยังมีหัวกองกาข้างหน้าน้องก็ยังมีหัวกองกาข้างหน้าแม่ก็ให้ป้าแม่ก็ให้ป้ามันก็ป้าป้าป้า กิ๊กกิ๊กกิ๊กกากากิ๊กกิ๊กกิ๊กกากาแล้วมันก็ป้าป้าป้า
และอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรที่ร้องกับยายจ๋าที่ชอบร้องกับยายจ๋าบ้านเราทำไมนะ
บ้านเรา
อ่ะเต้นด้วยอ่ะถอยไปหน่อย
บ้านเราอยู่ติดกัน อยู่ติดกันพอดี เปิดหน้าต่างทุกที ทุกทีหน้าลำ
ฮะ
ใช่
เอาป้าป้าไปรอบนึงเราจะได้ไปแล้วแล้วก็
เมื่อไหร่หน้างอ เราก็นอนใส่กัน
ฮะ
นางงอนางงอ
เรา ยิ้มให้
เราก็ป้าป้าป้า
เรา ยิ้มให้กันเราไป
อ่ะป้าป้าป้าไปทีป้าป้า
เร็วเร็วจะไปแล้ว อีกทีนึง ป้าป้าถอยถอยระวังโดนน้อง
อ่ะเร็วเร็วเร็วน่ะ อ่ะมีน้องกิ่งอยู่ด้วยอ่ะเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวน้อง
เต้นให้น้องกิ่งเลย
ยายใครซื้อมาให้หนูอ่ะ
อ่ะป้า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 
น้องกิ่งป้าป้าป้าเร็ววิ่งปั่นทำไม่เป็น
อ่ะฮะเชียว
ป้าป้าเร็วเร็วถอยหลังไป
พี่กองไม่หลังคอต่อยเหรอ
ไม่ใช่เริ่มต้นใหม่ มาปืนป้าป้าเลย
ไม่แล้วอ่ะ
อ่ะน้องอ่ะ
น้องก็ยังมีหัวโกงกันข้างหน้าน้องก็ยังมีหัวโกงกันข้างหน้า ยาย
ฮะ อะไรวะ
ฮะ
ฮะ
อ่ะปะ น้องกิ่ง อ่ะฮะเชียวอ่ะปะ ฮะเชียว
อ่ะ ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย
น้องก็ยังมีหัวโกงกันข้างหน้าแต่เห็นว่าเห็นป้าแต่เห็นว่าเห็นป้าแล้วมันก็ป้าป้าป้า กิ๊กกิ๊กกิ๊กกากากิ๊กกิ๊กกิ๊กกากาแล้วก็ป้าป้าป้า
อ่ะพอ
เอ้ยไม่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 อ่ะฮะ
เฮ้ยลองโดนหน้า
พี่ก๊อฟ
ป้าอุ้ย
พี่ก๊อฟดูหนูสวยปะ
อะไรนะคะ
หนูสวยปะ
สวยมากที่สุดในโลกเลยค่ะ สวยก็มีหนอนด้วยค่ะหนอนอ่ะหนอนติดหัว
ใช่น้อง